เรื่องเกือบตายที่ชายทะเลในทะเลสาบแห่งหนึ่งทางภาคใต้ตอนนั้นมีคู่รักคู่หนึ่งกำลังมาปิกนิกกันแล้วก็เดินตากลมเย็นๆอยู่ที่ริมทะเลทั้งคู่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดต่างคนต่างมี plan มาเที่ยวหลายๆที่ก่อนที่จะถ่ายภาพกลับไป เพื่อที่จะใช้รูปในงานแต่ง ในขณะที่ทั้งคู่เดินไปตามชายหาดเรื่อยๆฝ่ายชายก็มองเห็นโขดหินโขดหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลเขาจึงจับมือแฟนสาวแล้วเดินลุยน้ำทะเลเพื่อไปนั่งบนโขดหินนั้นและพอเดินมาถึงทั้งคู่ก็ขึ้นไปนั่งบนโขดหิน พร้อมกับถ่ายรูปและคุยกันแบบสนุกสนานซึ่งในขณะที่ทั้งคู่นั่งคุยกันนั้นฝ่ายชายก็เอามือโอบคอ และกอดฝ่ายหญิงตลอดเวลาซึ่งถือเป็นช่วงเวลาดีๆที่ทั้งสองคน ได้นั่งชมวิวกันอย่างมีความสุขภายใต้สายน้ำที่มากระทบโขดหินเป็นระยะซึ่งผู้หญิงเองก็ดูเหมือนจะสนุกกับการได้นั่งบนโขดหินแล้วก็เล่นน้ำไปด้วยในขณะที่เธอเอามือแกว่งน้ำเล่นอยู่เธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างพัดมากับน้ำแล้วก็มาโดนมือของเธอเธอจึงเอามือขึ้นมาจากน้ำจึงได้เห็นว่าในมือมีเกล็ดปลาขนาดใหญ่ นอกจากเกล็ดปลา มันยังมีเส้นผมลอยติดมาด้วย นั่นจึงทำให้เธอตกใจมากเธอจึงยื่นของในมือให้กับแฟนหนุ่มดูในขณะที่ฝ่ายชายเห็นเขาก็ตกใจเช่นกันเพราะเกล็ดปลาในมือของแฟนมันค่อนข้างใหญ่มาก แถมยังเป็นสีมรกต เหมือนกับไม่ใช่ปลาธรรมดาในระหว่างที่สองคนกำลังตกใจอยู่ก็มีคลื่นลมแรงพัดมาเป็นระยะจึงทำให้ทั้งคู่ถอยหลังไปยืนกลางโขดหินเพราะทุกครั้งที่คลื่นลมพัดมา มันจะพัดเอาเศษผมกับเกล็ดปลาขนาดใหญ่มาเกยตรงโขดหินที่ทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยในขณะที่คนทั้งคู่หลบอยู่ก็เหมือนมีปลาว่ายน้ำวนไปวนมารอบโขดหินแล้วก็ว่ายมาชนโขดหินอย่างแรงเพราะว่าคนทั้งคู่เห็นหางของปลาแวบๆอยู่ ซึ่งเห็นชัดได้ว่าปลานั้นมีขนาดใหญ่พอสมควรฝ่ายหญิง จึงชวนให้ผู้ชายกลับขึ้นไปบนบกทั้งคู่จึงพากันเดินกลับไปปลาพวกนั้นก็ว่ายน้ำตัดหน้าเขาอีกจนทำให้คนทั้งคู่รีบถอยหลัง แล้วกลับไปยืนบนโขดหินฝ่ายหญิงกลัวมากเธอยืนกอดแฟนหนุ่มเอาไว้แน่นพร้อมกับเริ่มร้องไห้ออกมาและในขณะที่เธอร้องไห้อยู่ สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นดวงตาแดงๆคู่หนึ่งโผล่มาจากน้ำและที่สำคัญเธอเห็นหัว ของเจ้าของดวงตาคู่นั้นด้วยตรงที่เธอยืนอยู่มีหัวคนลอยอยู่และผมบนหัวนั้นเป็นผมที่ค่อนข้างยาวมากดวงตานั่นแดงมากจนเธอเห็นได้ชัดด้วยความตกใจมันจึงทำให้ผู้หญิงคนนั้นชี้นิ้วไปที่หัวนั้นพร้อมกับกรีดร้องออกมาอย่างดังจนฝ่ายชายต้องรีบหันไปมองและพอเขามองมาดวงตาคู่นั้นก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนหัวนั้นยังทำท่าลักษณะว่ายน้ำวนๆไปรอบโขดหินตอนนั้นพวกเขาทำอะไรไม่ถูกฝ่ายชายจึงถอดรองเท้าแล้วนำรองเท้าฟาดไปยังหัวนั้นที่กำลังว่ายน้ำวนไปวนมาไม่นานทุกอย่างก็เงียบลงผู้ชายจึงจับมือผู้หญิงแน่น แล้วก็ดึงผู้หญิงวิ่งหนีกลับขึ้นฝั่งแต่พอกำลังจะออกวิ่งอีกครั้ง คราวนี้ก็มีร่างร่างหนึ่งโผล่พรวดขึ้นมาดักข้างหน้าจนทำให้ทั้งคู่ตกลงมาจากโขดหิน แล้วพลัดตกน้ำคราวนี้คนทั้งคู่ก็ต้องช็อกไปตามๆกันเพราะสิ่งที่เห็นก็คือร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ท่อนล่างเป็นปลาแต่ข้างบนเป็นคน เธอนั่งเปลือยท่อนบนอยู่ที่โขดหินโดยที่หางของเธอยังคงแช่อยู่ในน้ำและเธอคนนั้นก็มองมาที่คนทั้งคู่มันจึงทำให้คนทั้งสองคนเห็นใบหน้าของเธอชัดเจนว่าเธอมีรูปร่างเป็นครึ่งคนครึ่งปลาเหมือนนางเงือกแต่ใบหน้าของนางเงือกนั้นไม่ได้เป็นสาวสวยตามที่เคยเห็นในหนังหรือในนิทานใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเป็นใบหน้าที่เหี่ยวย่น ผมของเธอเป็นผมสีดำปนขาว นอกจากนั้นเธอยังมีเล็บมือที่ยาวและแหลมคมมากตาของเธอแดงกล่ำและมีฟันที่แหลมคมเพราะในขณะที่เธอมองมา เธออ้าปากและคำรามใส่คนทั้งคู่ด้วย ไม่นานนักร่างนั้นก็กระโจนใส่ผู้หญิงและผู้ชายคู่นั้นอย่างรวดเร็วและพอทั้งคู่เห็นแบบนั้นฝ่ายชายก็คว้ามือของผู้หญิงกระโดดหลบแต่ฝ่ายชายเองกลับหลบไม่พ้น จนทำให้เขาต้องส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจึงกลายเป็นว่าคราวนี้ ฝ่ายผู้หญิงต้องเป็นคนพยายามตะเกียกตะกายพาแฟนหนุ่มหนีขึ้นฝั่งให้ได้รวมไปถึงการส่งเสียงร้องเพื่อขอความช่วยเหลือคนบนฝั่งด้วยในขณะที่ทั้งคู่ รอความช่วยเหลือจากคนอื่นอยู่ปีศาจตนนั้นก็ใช้หางของเธอตีน้ำอย่างแรงก่อนที่มันจะส่งเสียงคำรามแล้วโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำและกระโจนใส่ผู้ชายอีกครั้งคราวนี้ทั้งคู่จึงพากันกอดกันแน่นแล้วร้องออกมาอย่างดังแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น พร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนซึ่งมัน ไม่ใช่เสียงของคนทั้งคู่พวกเขาจึงลืมตาขึ้นมาดูก็ไม่เห็นปีศาจตัวนั้นแล้วแต่สิ่งที่เขามองเห็นก็คือมีคนเหมือนชาวประมงยืนอยู่ที่ริมหาดและคนคนนั้นก็คือคนที่มาช่วยชีวิตพวกเขานั่นเองชาวประมงรีบเดินมา และพยุงคนทั้งคู่ขึ้นฝั่ง พร้อมกับพาคนทั้งคู่ขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อไปทำแผลที่บ้านพักพอคนทั้งคู่เริ่มมีสติและอาการของผู้ชายก็เริ่มดีขึ้นชาวประมงที่มาช่วยพวกเขาจึงเล่าให้ฟังว่าทะเลสาบแห่งนี้ มีตำนานว่ามีนางเงือกอาศัยอยู่ที่นี่วันไหนที่เป็นคืนเดือนเพ็ญ คืนนั้นน้ำจะขึ้นเต็มที่ผีนางเงือกก็จะขึ้นมาจากท้องน้ำแล้วก็มานั่งอยู่บนโขดหินเธอมักจะใช้หวีที่ทำจากก้างปลา สยายผมอย่างสวยงามและถ้าเกิดผู้ชายคนไหนดวงถึงฆาตเธอจะมาลากลงไปในน้ำเพื่อจับเอาทำเป็นสามีทันที ดีนะที่ดวงของฝ่ายชายยังไม่ถึงฆาตเลยรอดมาได้เขายังบอกอีกว่าถ้ารอดกลับไปได้ก็อย่ามาเดินเล่นที่นี่ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงอีกเพราะคราวหน้าอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้พอชาวประมงพูดจบทั้งสองก็มองหน้ากันพร้อมกับอาการหวาดกลัวจากนั้นชาวประมงก็ขับมอเตอร์ไซค์ มาส่งสองคนนี้ตรงที่ที่ไปรับมาทั้งคู่จึงกล่าวขอบคุณและพากันกลับโรงแรมและที่น่าแปลกมากก็คือเมื่อทั้งคู่กลับไปถึงที่พักแล้วบาดแผลของผู้ชายที่โดนกรงเล็บของวิญญาณร้ายที่ชาวประมง เพิ่งทำแผลให้ตอนนี้แผลนั้นได้หายไปอย่างสนิทแล้วแม้ทั้งคู่จะหวาดกลัวกันมากแต่ด้วยความเพลียพวกเขาจึงหลับไปจนถึงเช้าพอตื่นขึ้นมาอีกทีต่างคนก็ต่างเก็บของและพากันเช็คเอาท์เพื่อที่จะกลับบ้านทันทีและหลังจากนั้นเป็นต้นมาทั้งคู่ก็ไม่มีความคิดที่จะไปเดินเล่นตามชายหาดเวลาไปเที่ยวทะเล อีกเลย